Gadget!
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ยุยงส่งเสริมให้เล่นการพนัน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ หรือไม่ก็ไปเรียกแม่มาดูด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียก้าวพาปั่นนะ อยู่กับผมที่หน้าเกมคเชนวินนะครับของค่าย PG วันนี้พกทุนมาที่ 10,000 บาท เดี๋ยวไปซื้อฟรีเกมไม้ 2,000 นะครับกับ bet 40 นะเพื่อนๆนะ ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยนะครับผม คำเตือนนะครับคลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำด้วยนะครับผม จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะรับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นนะครับผม ไปหมุนวงล้อก่อนนะ วันนี้วัดไปเลยนะครับผม ตอนนี้ตัวคูณได้12เท่าแล้วนะ ใจผมจะใส่ให้หมดปอกเลยนะครับ เบากว่านะ ไปล้อบนมั่ง สวย10 รอบฟรีเกมแล้วนะครับ ขอ14 รอบอ่ะ สวย12ผ่านเฮ้ยผ่านยุด สวยครับ14 รอบฟรีเกมนะ มาไปหมุนตัวคูณกันบ้าง สวยงาม มาครับ16 เท่าละ ใส่หมดปอกแน่นอนนะวันนี้สวย คูณ18ผ่านนะเฮ้ยผ่านนะเฮ้ยหยุดสวยงามวัยรุ่นเอาดีครับผม คูณ20 เท่านะกับ14 รอบฟรีเกมนะครับคเชนวินนั้นเพื่อนนะแปะนอนนะครับของค่าย PG มา ดอกแรกว่าวไปแล้วนะครับ ดอกแรกว่าวไปแล้วเหลืออีก11 รอบนะครับผมมาเคเข้ามาครับดอกนี้160 บาท ต่อด้วย10กับประทัดนะวายมาแถว2อีก โอ้โหดอกนี้นะครับอ่างเปากับสิงโตนะครับ 21,600 โอ้โหเอาดิ ดอกเดียว 20,000 กว่า เอาดิครับผมมาดิ รางวัลก้อนโตสุดยอดเลยว่ะเอายังเหลืออีก11 รอบนะครับผมโอ้โห รอบเดียวพอนะเพื่อนนะโคตรคุ้มเลย 22,800 บาทนะครับรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะครับผม นะอยู่กับผมที่หน้าเกมคเชนวินนั้นเพื่อนนะ เอาเรื่องครับเกมนี้มาลูกเจมาดอกนี้ 1,920 บาท ต่อระหว่างไม่ต่อนะครับผมโอ้โหเอาดิครับโคตรเอาเรื่องเลยนะ 1,920 บาทนะครับเพื่อนๆครับ ยังเหลืออีก10 รอบนะอีก10 รอบ เพื่อนๆคนไหนนะครับรับชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้รับชมกันนะครับผม มา สวยเคเข้ามาดอกนี้160 บาท มาครับจัดไป400 บาทนะเหลือ6 รอบนะครับ มาขอ5 รอบนี้ขอเหมานะ อีก4รอบนะเพื่อนโอ้โหเหลืออีก3รอบนะครับผม ผมเล่นได้เพื่อนๆก็ต้องเล่นได้เหมือนกันนะครับลองเข้ามาเล่นดูนะครับผม ค่าย PG นะเพื่อนนะเกมคเชนวินนะครับสนใจจะเล่นเว็บนี้นะ เข้ามาที่ลิงก์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเดี๋ยวมาดูนะครับรางวัลรวมจัดไปดอกนี้ 25,240 บาทนะครับสนใจเล่นเว็บเดียวผมนะครับ แอดมาได้เลย @fox89a นะครับเพื่อนๆครับวันนี้ขอตัวลาไปถอนเงินใช้ก่อนนะครับผมโคตรคุ้มอ่ะโคตรบวกอ่ะยับยับเลยนะแล้วเข้ามาเจอกันใหม่รอบหน้าครับเพื่อนครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับพี่